สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมกล่องสุ่มที่เจทูทอยกันนะคะ เรามาดูกันที่กล่องแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็น power puff นะคะ ราคา 690 บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซาริโอนะคะ แล้วก็ตัวนี้ซาริโอ V1 ค่ะ แล้วก็น้องนินาตะนะคะนี่ ตัวนี้นะคะน้องคายค่ะ จิ๊บ แล้วก็จะเป็นตัวเด็ดเลยนะคะ โนมิค่ะ ตัวนี้จะเป็น V1 นะคะ ตัวนี้เป็น V2 ราคา 390 บาทค่ะ แล้วเราก็ยังมีฝั่งนี้อีกนะคะกำลังจะมา อันนี้จะเป็นเบบี้ทีนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ค่ะเบบี้ของร้านเราจะมีทั้งหมด 11 แบบนะคะ แล้วก็ยังมีน้องโยกิอีกนะคะ ด้านนี้ แล้วก็มิโกะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมิโกะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมีตูตูโลนะคะ V1 แล้วก็ V2 น้องหมูพิตตี้ลูลูนะคะ 390 บาทเองนะคะ ราคาถูกมาก แล้วก็ยังมีกล่องใส่โมเดลอีกด้วยนะคะ นี่ค่ะจะมีตัว 400 นะคะลูกค้า